คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ 10 ล่างตลอดชีพสูตรที่ 2 นะครับ อย่าลืมนะครับ สำคัญเลยกดติดตามนะครับ เพื่อเทียบในส่วนของการตัดตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ 2 นะ โดยสถิตินั้นเราแสดงให้เห็นตั้งแต่ปี 62 กันเลยทีเดียวนะครับ สถิติตั้งแต่ปี 62 นะครับ 16 กุมภาพันธ์ ปี 62 นะครับ ที่ออก 074 824 2 ตัวล่าง 56 นะครับ เราดูสถิติคร่าวๆนะ โดยเราใช้ในส่วนของหลักหน่วย 10 ร้อย หลักร้อย รางวัลที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 2 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 16 นำ 6 มาบวกครับ 6 บวก 2 คงที่ครับ 6 7 เป็น 8 ใส่ 8 นำ 8 มาวางครับ 8 เรามาตรวจสอบครับ 8 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง เห็นไหมครับ ต่อมา 16 มีนาคม ปี 62 16 มีนาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 มีนาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 1 เมษายน ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 เมษายน ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 2 พฤษภาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 พฤษภาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 มิถุนายน ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 มิถุนายน ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 กรกฎาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 15 กรกฎาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 สิงหาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 สิงหาคม ปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 กันยายนปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 เลข 6 นะครับ เรามาดูเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 กันยายนปี 62 อยู่นะ คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 ตุลาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 ตุลาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 พฤศจิกายนปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 พฤศจิกายนปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 ธันวาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 ธันวาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 30 ธันวาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 เลข 2 นะ 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 17 มกราคมปี 63 มาดูกันหน่อยนะครับ หลักร้อยคูณ 2 7 2 14 14 บวก 2 14 15 16 ใส่ 6 เลขดับเลข 6 ครับ 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 กุมภาพันธ์ปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 63 ครับ คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 มีนาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 มีนาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 พฤษภาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 เลข 2 นะครับ รู้สึกจะหลุดนะ เลข 2 2 นั้นพบในหลักสิบล่างเป็นครั้งที่ 1 นะครับ เพิ่งมาพบในปี 63 นะ เป็นครั้งแรก ถัดไปปลายปี 1 มิถุนายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 มิถุนายนปี 62 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 กรกฎาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 กรกฎาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 สิงหาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 พบในหลักสิบล่าง หลุดเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับ 16 สิงหาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 กันยายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 กันยายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 ตุลาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 ตุลาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 พฤศจิกายนปี 63 คำนวณเลขดับเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 พฤศจิกายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 สิงหาคมปี 63 คำนวณเลขดับเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 พฤศจิกายนปี 6 16 16 สิง 1 สิงหาคมปี 63 คำนวณเลขดับเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่างในงวดถัดมาครับ 16 ธันวาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 เลข 8 นะ เรามาดูครับ เลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 30 ธันวาคมปี 63 นะครับ คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 เลข 4 นะครับ 17 มกราคมครับ 4 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 17 มกราคมปี 64 นะครับ 3 8 3 3 8 4 3 9 5 2ตัวล่าง 1 5 นะครับ หลักร้อยคูณ 2 3 2 6 6บวก2 6 7 เป็น 8 8 ได้ดับเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่างในงวดถัดมาของ 1 กุมภาพันธ์ปี 64 ครับ 1 กุมภาพันธ์ปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 เอามาดูนะครับ เลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 กุมภาพันธ์ปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 มีนาคมปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 มีนาคมปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 นะครับ 0 พบในหลัก 10 ล่าง หลุดเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ในปี 64 ปี 64 หลุด 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้งละ 1 เมษายนปี 65 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 เมษายน 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 2 พฤษภาคมปี 2 พฤษภาคมปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 พฤษภาคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 มิถุนายนปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 มิถุนายนปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 กรกฎาคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 กรกฎาคมปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นพบในหลัก 10 ล่าง หลุดเป็นครั้งที่ 4 เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 62 1 สิงหาคมปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 กันยายนปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 กันยายน 64 คำนวณเลขดับเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 ตุลาคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 ตุลาคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 พฤศจิกายนปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 ธันวาคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 30 ธันวาคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 เลข 2 นะเรามาดูกัน 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 17 มกราคมปี 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 กุมภาพันธ์ปี 65 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 17 กุมภาพันธ์ปี 65 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบล่าง 1 มีนาคม 65 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 เลข 0 0 พบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่ 5 นะ ตั้งแต่ปี 62 นะครับ 16 มีนาคมปี 65 ครับ คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 เมษายนปี 65 ครับ คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 เลข 4 นะครับ เรามาดู 4 16 เมษายน 65 คำนวณออก 395 919 2ตัวล่าง 58 นะครับ เลข 4 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 เมษายน 65 ครับ เรามาดูนะครับ คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 เลข 0 นะครับ 2 พฤษภาคม 65 ครับ ออก 658 642 2ตัวล่าง 09 เลข 0 พบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่ 6 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะ ตั้งแต่พุทธศักราช 62 นะ หลุดเป็นครั้งที่ 6 เท่านั้นนะครับ 2 พฤษภาคม 65 ครับ เรามาดูกันต่อ หลักร้อยคูณ 2 6 2 12 12 บวก 2 เป็น 14 ได้ดับเลข 4 นะครับ ดับเลข 4 2 2ตัวล่าง 06 นะครับ เลข 4 ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับเรามาดู 16 พฤษภาคมครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 2 คงที่ 0 บวก 2 คงที่ได้ 2 นะครับ 65 ออก 319 196 2ตัวล่าง 02 นะครับ เลข 2 ไม่พบในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูนะครับ หน่วย 10 ร้อย หลักร้อย รางวัลที่ 1 คูณที่ 2 1 คูณ 2 ได้ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ใส่ 4 นะครับ ได้ดับเลข 4 ครับ ดับ 10 ล่าง อันนี้เป็นสูตรดับ 10 ล่างตลอดชีพสูตรที่ 2 นะครับ กดติดตามนะครับ จะได้เห็นทุกสูตรของการคำนวณนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ